ผมเป็นพวกขี้ลืมอะครับแล้วว่าแต่ คุณพุดดิ้งโสดหรือเปล่าครับ
เห็นปะเนี่ยคนอื่นชอบว่าลิซซี่ลิซซี่เป็นไงล่ะเห็นหรือยังล่ะสิ่งที่เขาทำต่อหน้าพี่อ่ะแล้วบอกพี่เรียกร้องความสนใจแล้วเขาล่ะไม่เรียกร้องหรือไงฮะว่าไงจ๊ะคนที่บอกว่าพี่อ่ะเห็นหรือยังล่ะเห็นหรือยังจ๊ะว่าเขาทำอะไร ดูกันให้เต็มตาจ้ะ อ่านมีขอเบอร์ด้วยมีขอเบอร์ด้วยทุกคนดู ดูมีขอเบอร์ด้วยเห็นไหมมีขอเบอร์ด้วย
ว้าว
เห็นปะดูเอาดูเอาทุกคนแล้วมาบอกว่าพี่เรียกร้องโหดูเขาทำแต่ละอย่างจบ
ดูเนี่ยมัน
ไอหัวชมพูอะ
นะทุกคน
นู่นไปนู่นไปนู่น
จบแล้วแหละทุกคน
เขาข้างหลัง
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป อุ๊ยแตกเลยโอ้โห มาแรงเกิน
ทำใจดีไว้นะขอเสียงหน่อยยังหายใจอยู่ไหม ไม่ร้องนะครับ
หมอชื่อพุดดิ้งครับ
ครับผมพุดดิ้งเหรอครับ
ใช่หมอลินเป็นอะไรอ่ะหมอลินเป็นอะไรอ่ะ
นี่ไม่ได้เป็นไรนะ
เมื่อกี้ใครร้องไห้
นี่ไง
อ๋อไม่นอนไม่นอนเหรอครับ
ไม่ต้องนอนนะมันไม่ต้องนอนนะ
อ๋อโอเค
เต็มเลยใช่ไหมอ่ะ
เออน่าจะเต็มแล้วมั้งครับคุณลินถ้าผมจำไม่ผิดคือคุณพุดดิ้งนี่คบกับพี่จิ๋วหรือเปล่าครับ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วค่ะคุณนี้ใช
คุณลินใช่ไหมคุณลินคบ่กับพี่จิ๋วใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ
โทษทีครับผมเป็นพวกขี้ลืมอะครับแล้วว่าแต่ คุณพุดดิ้งโสดหรือเปล่าครับ
เห็นปะเนี่ยคนอื่นชอบว่าลิซซี่ลิซซี่เป็นไงล่ะเห็นหรือยังล่ะสิ่งที่เขาทำต่อหน้าพี่อ่ะแล้วบอกพี่เรียกร้องความสนใจแล้วเขาล่ะไม่เรียกร้องหรือไงฮะว่าไงจ๊ะคนที่บอกว่าพี่อ่ะเห็นหรือยังล่ะเห็นหรือยังจ๊ะว่าเขาทำอะไร ดูกันให้เต็มตาจ้ะ
ดูดบุหรี่แล้วอีกแล้วเหรอครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ดูดบุหรี่อีกแล้วเหรอครับ
แล้วทำไมอ่ะ
ก็ดูดบุหรี่บ่อยๆมันไม่ดีครับผมว่าพี่สาวเลิกดีกว่านะครับดูดบุหรี่นะครับดูดบุหรี่บ่อยๆมันไม่ดีนะครับพี่สาว
มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับหวังนี่มันเป็นที่ตัวพี่นี่
แต่มันไม่ดีนะครับผมแนะนำให้เลิกดีกว่านะครับมันไม่ดีกับร่างกายอะครับ
อืม
แล้วพี่สาวไปสักทำไมอะครับ
ก็แจ็คกี้ชวนสักอ่ะก็เลยสักด้วยเลย
ทำไมต้องไปสักตามไอ้แจ็คกี้มาด้วยอะ
อุ้ย
ไม่ได้สักตามสักคนละลาย
ขอโทษครับ คือ
สักโคอะไรแล้วไปสักทำไมอะครับ
ก็อยากสักอ่ะมันเท่ดีอ่ะ
ไม่ดีเลยนะครับ แค่คำเพราะว่าเท่อะครับเลยก็เลยต้องสัก
ใช่เท่ดีทำไมอ่ะวัยรุ่นเมการู้จักปะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
อยากสักปะล่ะเดี๋ยวพาไป
พี่ ไม่เป็นไรครับหวังขอผ่านดีกว่า
แล้วไปไหนต่อ
ถ้าไม่เวลาคุยกับผมก็หันหลังเลยอะ
เปล่า
ไม่เวลาคุยกับผมก็หันหลังเลยอะ
ไม่เปล่านี่
พี่สาวเป็นอะไรเนี่ยไม่รู้พี่สาวแปลกๆนะครับวันเนี้ยปกติพี่สาวไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับพี่สาวคิดมากเรื่องอะไรเปล่าบอกผมได้นะครับ
ไม่เป็นอะไรครับเราชอบหมอคนนั้นเหรอ
ไม่ได้ชอบนะครับ
อ้าวแล้วเราไปถามเขาทำไมว่าโสดหรือเปล่า
ก็ถามไม่เฉยครับไม่ได้คิดอะไรครับ
ก็ตามนั้นแหละ
ตามนั้นคืออะไรเหรอครับ
ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรไง
เดี๋ยวไปตรงสะพานกันเดี๋ยวครับเขายืนทำอะไรกันนะครับคุณหมอเล่นคุณหมอพุดดิ้งสู้ๆนะครับ
มะเร็งที่เจ้าชู้หน่อยครับ
ครับผม
มะเร็งที่เจ้าชู้เจ้าชู้ใช่ไหมครับ
นั่นหนูแฮมนู่นนะพี่เป็ดน้อยคนโน้น
อ๋อ สู้ๆนะหนูแฮม
ฮะ
พี่สาวคิดว่าใครชนะครับ
ไม่ทราบ
พี่สาวคิดว่าใครชนะให้ทายเหรอทายหน่อยทายหน่อย
ไม่ทราบ
พี่สาวบุหรี่มันไม่ดี บุหรี่มันไม่ดีครับ ทิ้งไป
แล้วมาต่อยทำไม
ผมบอกให้ทิ้งไปบุหรี่มันไม่ดีอย่าดูดครับ
ก็มันยังไม่หมดเลย
เชื่อผมอย่าดูด อย่าดูดมันไม่ดีผมบอกว่าอย่าดูดครับ
ไม่ต้องมายุ่ง
ผมบอกว่าอย่าดูดมันไม่ดีพี่สาวมันไม่ดีมันไม่ดีต่อร่างกายนะครับโอเคฮะเลิกดูดแล้วใช่ไหมทิ้งไปแล้วใช่ไหมโอ๊ย ใจเย็นครับผมแค่ห้ามพี่สาวเองอะ
อ่านมีขอเบอร์ด้วยมีขอเบอร์ด้วยทุกคนดู ดูดูมีขอเบอร์ด้วยเห็นไหมมีขอเบอร์ด้วย
ว้า
เห็นปะดูเอาดูเอาทุกคนแล้วมาบอกว่าพี่เรียกร้องโหดูเขาทำแต่ละอย่างจบ
ดูเนี่ยผมว่า
ไอหัวชมพูอะ
นะทุกคน
นู่นไปนู่นไปนู่น
จบแล้วแหละทุกคน
เข้าข้างหลัง
สุดท้ายเธอก็มาทิ้งฉันไป
จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเราเธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกๆที่ยังเหงา ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน นอกจากชื่อฉัน มีสิ่งอื่นไหม ที่เธอยังใส่ใจและพอจำมันได้อยู่ เศษจากความรักยังเหลือไหมก็ไม่รู้ ในความทรงจำเธอยังจะมีฉันอยู่ บ้างไหม ปากของฉันที่เธอคุ้น ที่เคยนุนเมื่อก่อน วันนี้ก็ไม่มีใครได้นอน
เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
ยังเก็บไว้รอเธอเสมอ ไม่รู้ว่าความรู้สึก ในตอนที่มันดึกดึกที่ยังเหงา
ไปไหนอ่ะเดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก
ยังเหมือนวันเก่าๆอยู่ไหมไม่รู้ว่าภาพแววตาที่เธอได้เคยมองมาจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน
ไปยืนตากฝนทำไมอ่ะครับ หืม
นอกจากชื่อฉัน
แล้วเราคุยธุระเสร็จแล้วเหรอ
มีสิ่งอื่นไหม
มีธุระครับ
ที่เธอยังใส่ใจและพอจะมัน
หมายถึงที่คุยกับหมอเหรอครับ
ได้อยู่
อืม
จากความรัก
ก็ ถามคุณหมอนิดหน่อยอะครับ
ก็ไม่
ว่าแบบเพิ่งย้ายมานานเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยครับทำไมอะครับพี่สาว
ก็เห็นคุยกันอยู่เลยไม่อยากรบกวน
แล้วทำไมมาเดินตากฝนแล้วทำคอตกอย่างเงี้ยครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นอะไร
มีอะไร มีเรื่องที่มันไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าครับบอกผมได้นะ
ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
พี่สาวโอเคปะเนี่ยนี่คืออะไรแล้วทำไมคอตกอ่ะ
นี่ไงไม่ได้เป็นอะไรแล้ว
วันนี้ดูพี่สาวแปลกๆไปนะครับ
เห็นเรามีความสุขอ่ะพี่ก็ดีใจ
ปกติพี่
เราทำอะไรแล้วมีความสุขอ่ะเราก็ทำไปเถอะ
หมายความว่าไงครับ
ก็ตามที่พี่พูดนั่นแหละ
บอกไม่เข้าใจอะว่าพี่สาวสื่อถึงอะไรอะแต่ก่อนจะอะไรก็เดี๋ยวผมว่าเราไปหลบฝนตรงใต้สะพานก่อนดีกว่าครับมาครับผมเดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา ไปครับ วันนี้พี่สาวแปลกๆนะพี่สาวเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยบอกผมได้นะพี่สาวมีเรื่องอะไรที่แบบไม่สบายใจหรือกลุ้มใจอะไรก็ระบายให้ผมฟังก็ได้นะ
ไม่ได้เป็นอะไรพี่สบายดี
แต่น้ำเสียงพี่สาวมันแปลกๆนะ
แปลกยังไงอ่ะ
ก็แปลกอะปกติพี่สาวจะร่าเริงกว่านี้ครับแต่วันนี้พี่สาวแบบเหมือนซึมๆอะครับพี่สาวมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
หวังชอบหมอคนนั้นเหรอ
ทำไมพี่สาวถามอย่างนั้นนะครับ
ก็เห็นว่าขอเบอร์เขาด้วยนี่
ขอเบอร์ขอเบอร์ยังไงครับพี่สาวไปได้ยินมาจากไหนครับ
ช่างมันเถอะ
พี่สาวจะถามเรื่องนี้ไปทำไมอะครับผมไม่เข้าใจอะ
ก็ถามดู
พี่สาวแปลกๆนะครับ
เห็นเรามีความสุขดีอ่ะพี่ก็โอเคเล่า
อืมพี่สาวแปลกๆนะพี่สาวหึงผมหรือเปล่า
ไม่ได้หึงก็แค่ถามดูเป็นห่วง
ไม่ห่วงยังไงพี่สาวหึงผมหรือเปล่า
แค่เป็นห่วงเฉยๆกลัวโดนหลอกอ่ะเราไม่มีประสบการณ์เรื่องความรักนี่
เขาจะหลอกอะไรผมอะ ยอมรับมาเหอะพี่สาวพี่สาวหึงผมหรือเปล่า
เปล่าไม่ได้หึง
ใช่หรือเปล่าวันนี้พี่สาวทำตัวแปลกๆนะครับปกติพี่สาวไม่ได้เป็นแบบเนี้ย
แล้วเราจีบหมอคนนั้นเหรอ
พี่สาวคิดว่าไงอะ
เราได้จีบเขาไหม
พี่สาวคิดว่าผมจีบหรือไม่จีบอะ
ก็เห็นอยู่ว่ายืนจีบกัน
จีบยังไงอะครับเข้าไปคุยถามว่าเขามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับมาได้กี่วันแล้วมาประจำการที่เฮดีได้กี่วันแล้ว
โอเค งั้นก็ช่างมันเถอะ
เป็นไรอะเขาจบทำไมอะมาเดี๋ยวผมอัปเปอร์คัตให้ หายคอตกยังครับ
เจ็บนะ
ก็พี่สาวอย่าคอตกเดี๋ยวผมอัปเปอร์คัตให้ โอเคหายคอตกแล้ว
เราเดินกลับกันเถอะ
ไม่สาวตอบผมก่อนสิพี่สาวหึงผมเหรอ
ก็บอกว่าไม่ได้หึงไงก็แค่เป็นห่วงก็ถามดู
ไม่หวังไงกับสิ่งที่พี่สาวทำมันรู้สึกเหมือนแบบเหมือนหึงผมอะกับผมว่าเข้าใจนะว่าผมรอพี่สาวก็อาจจะมีหึงผมบ้างอะเงี้ยไหมอะ
ไม่ได้หึง
หึงก็บอกมาก็ยอมรับมาเหอะผมก็ไม่ได้ว่าหรอก
เปล่าถ้าหวังแบบว่าชอบใครพี่จะได้รู้ไงจะได้รู้เอาไว้ว่าคนนี้แฟนหวังอะไรแบบเนี้ย ก็บอกมาสิ
แต่พี่แบบดูแบบยัดเยียดให้ผมแบบเป็นแฟนกับเขาจังเลยอะครับในเมื่อแบบผมยังไม่ได้อะไรอะเขาเลยอะครับหรือพี่สาวอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหรอถึงได้แบบพูดแบบนี้ตลอดเลยอะฮะผมเห็นพี่สาวพูดแบบนี้หลายรอบนะผมก็ไม่โอเคนะครับการที่พี่สาวพูดแบบนี้เหมือนพี่สาวอยากยัดเยียดให้ผมแบบไปคบกับเขาแบบเป็นแฟนเขาตลอดเลยอะในเมื่อผมแบบยังไม่ได้ยุ่งอะไรกับเขาเลยอะครับ
ไม่ได้ยัดเยียดก็เห็นอยู่ว่ายืนขอเบอร์กันน่ะ
ขอเบอร์ยังไงพี่สาวพูดอย่างกับรู้ไปทุกเรื่องเลยอะครับในเมื่อแบบผมยังไม่ได้ทำอย่างนั้นเลยอะแต่ผมก็เข้าใจฮะพี่สาวอยากให้ผมคบกับเขาอะผมก็คบไม่ได้นะหากว่าทำให้พี่สาวสบายใจอะไหนๆพี่สาวก็ยัดเยียดผมอยู่แล้วนี่ก็โอเคผมไปก็ได้